เช็คระยะรอบ สามหมื่น กิโล Ford Ranger Next Gen ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง วันนี้เราอยู่ที่ Ford ศรีนครินทร์พบกันใหม่เช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายเช็คระยะรอบ สามหมื่น กิโลต้องเปลี่ยนอะไรบ้างค่ะ
ในรอบนี้นะคะก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กรองถ่ายน้ำมันเครื่อง น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง
แล้วก็จะมีกรองน้ำมันเชื้อเพลิง กรองอากาศแอร์ น้ำมันเบรก และตะกั่วถ่วงล้อค่ะ และจะมีการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ทั้งหมดทั่วไปให้ด้วยนะคะ เช่น เช็คช่วงล่าง เช็คเบรก และยางทั้งสี่ล้อ และเช็คเครื่องยนต์ค่ะ และจะมีการเช็คระบบหล่อเย็น ไฟส่องสว่างรอบคัน ระบบแอร์ และเช็คแบตเตอรี่ค่ะ หลังจากตรวจเช็คทั้งหมดแล้ว หากมีอะไหล่ตัวไหนเสื่อมสภาพ ทางเราจะแจ้งให้ลูกค้าทราบ และทำใบเสนอราคาก่อนจัดซ่อมทุกครั้งค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเช็คระยะ เช็คทั่วไป เคลมประกันภัย สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สาม สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ หรือ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยค่ะฟอร์ดศรีนครินทร์ยินดีให้บริการค่ะ